ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆโพเจริญเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอทีมงาน โพเจริญจงโชคดี
สาม สอง หนึ่งไป
เดี๋ยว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  ถอนได้บ่ถอนได้บ่ ราคามันหลุดเนี่ย มาได้สามหก
สาม สองหนึ่งไป
อ่ะขยับเด้อ ขยับขยับ
ตึงตึงแล้ว
ตากล้องขยับเลย ซ้ายขวาหน้าหลัง
ไปหลังฐานเลยพี่เพื่อน